ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
วันนี้ส่งงานหนึ่งลำนะครับกับ ร้อยสี่สิบ แอล ในตำนาน ร้อยสี่สิบ แอล ในตำนานนี่ล้อหน้าสิบเก้านะยางเล็ก หลังสิบหก นี่คือ ร้อยสี่สิบ แอล body จะเล็กเหมาะสำหรับคนตัวเล็กไม่ขี่ไปใช้ วันนี้ส่งงานโดยท่อหนึ่งในตำนานนะหนึ่งใบ ท่อหนึ่งนะครับ ท่อหนึ่งในตำนาน Pro Circuit นะครับ สวยๆหล่อๆหูท่อ ซี เอ็น ซี เป็นตุ๊กตาแฮนด์ใหม่ แฮนด์ใหม่ ใส่กาดมือเข้าไปครับ หล่อๆใน ร้อยสี่สิบ แอล จัดแฮนด์จัดทรงอะไรให้ขี่ง่ายสำหรับคนตัวเล็กนะครับตัวนี้เป็น ร้อยสี่สิบ แอล น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายของ ร้อยสี่สิบ แอล เพราะว่าโช้คหลังเป็นตัวสีเขียว ร้อยสี่สิบ แอล ในตำนานนะจะเป็นตัวนี้ท่อลูกเล็กนะครับลูกเดิมไม่เกินหกสามนะครับต้องใช้ท่อรุ่นนี้รีวิวคือท่อสามสเปคนะครับสามไซส์ ท่อยี่แปด สามสองออกมาดูในนิ้วครึ่งนะครับ ส่งงานกันไปนะครับวันนี้มาจากแพร่มารับรถที่เชียงราย ตัวนี้ฟังเสียงท่อจากหนึ่งในตำนานกันนะครับ ท่อนะครับ ท่อโปร ท่อโปรเซอร์กิตนะครับ ในตำนาน ตอนนี้นะครับ ร้อยสี่สิบ แอล สภาพเครื่องก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ